สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ครูนกจะพานักเรียน มาเรียนรู้เรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดและความรู้สึกค่ะ การพูดแสดงความรู้ความคิดและความรู้สึกนั้นก็คือ การพูดเพื่อถ่ายทอดความรู้ความคิด และความรู้สึกของตนให้ผู้อื่นรับรู้ตามวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง การพูดแสดงความรู้ เช่น พูดรายงานหน้าชั้นเรียน พูดแนะนำสถานที่ในโรงเรียน พูดแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน พูดแนะนำผลงานของนักเรียน ข้อที่สอง การพูดแสดงความคิด เช่น พูดอภิปรายในเรื่องที่เรียน พูดแสดงความคิดเกี่ยวกับการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบริเวณโรงเรียน ข้อที่สาม การพูดแสดงความรู้สึก เช่น พูดแสดงความยินดีที่เพื่อนได้รับรางวัลเรียนดี อวยพรในวันขึ้นปีใหม่ พูดให้กำลังใจ พูดแสดงความเสียใจเป็นต้นค่ะ หลักในการพูดแสดงความรู้ ความคิด และความรู้สึก ข้อที่หนึ่ง ต้องรู้ว่าจะพูดเรื่องใด พูดเพื่ออะไร เรื่องนั้นสำคัญอย่างไร ใครคือคนฟัง พูดในโอกาสใด ควรพูดอย่างไรค่ะ ข้อที่สอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี ข้อสาม คิดให้ดีก่อนพูด ข้อที่สี่ มีเหตุผล โดยยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริงค่ะ ข้อที่ห้า เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องไม่พูดวกวน ข้อที่หก พูดในเชิงสร้างสรรค์ ข้อที่เจ็ด หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวทั้งของตนเองและของผู้พูดค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องมารยาทในการพูดแสดงความรู้ความคิดและความรู้สึกกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่พูดวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง การแสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกในเรื่องใดๆ ควรมีเหตุผลข้อเท็จจริง เป็นฐานในการสนับสนุนด้วยนะคะ ข้อที่สาม ไม่บิดเบือนข้อมูล อันจะเป็นสาเหตุทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดพลาดได้ ข้อที่สี่ ใช้วาจาสุภาพ และไม่ใช้คำที่รุนแรง อันอาจจะก่อให้เกิดการขัดแย้งกันขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ ห้า มีจิตใจที่เที่ยงธรรม ไม่ลำเอียง หรืออคติต่อผู้ที่ถูกวิจารณ์ หรือเรื่องที่วิจารณ์ แล้วนะคะสำหรับเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดและความรู้สึกหลักการในการปฏิบัติง่ายๆนะคะสำหรับเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดและความรู้สึก นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการพูดของนักเรียนได้นะคะสำหรับเรื่องนี้ สวัสดีค่ะ